Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูเล็กทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดน ส่วนวันนี้นั้นครูเล็กจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในการติดต่อสื่อสาร จะมีเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งที่ใช้ในระยะทางไกล และต้องมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ไว้คอยเชื่อมต่อกัน และเด็กๆทราบไหมว่าคืออะไร ฮัลโหล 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 เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งนั้นคืออะไร เยี่ยมมากเลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือ telephone telephone หรือโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ไว้ติดต่อสื่อสาร เวลาเราจะโทรหาใครหรือบุคคลต่างๆ เช่น คุณพ่อคุณแม่ พี่หรือเพื่อนของเรา เราก็จะใช้โทรศัพท์ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารในระยะทางไกลๆนั่นเองนะคะ ส่วนในวันนี้ครูเล็กจะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันก็คือ การประดิษฐ์โทรศัพท์นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า โทรศัพท์เราจะใช้อะไรมาประดิษฐ์ เราจะโทรหากันได้ยังไงและเราต้องทำยังไงบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะคะ 1. แก้วกระดาษที่เหลือใช้นะคะ 2. ปากกาเมจิก และ 3 สุดท้ายก็คือเชือกนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ไปเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เราเจาะแก้วกระดาษเลยค่ะ โดยใช้ดินสอนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเลย จากนั้นนะคะก็ให้ร้อยเชือกเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะคะ ถ้ายัดไม่ลงให้ใช้ปลายแหลมของดินสอช่วยยัดให้ลงได้ค่ะ เมื่อสอดเชือกเข้ามาในแก้วเสร็จแล้ว ให้เราผูกปมเชือกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันเชือกหลุดออกจากแก้วนั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องเจาะเชือกร้อยเชือกแล้วก็ผูกปมเชือกให้เรียบร้อย กับแก้วทั้งสองใบของเราเลย เมื่อผูกปมเชือกเรียบร้อยแล้ว ให้เราลองดึงเพื่อเช็คว่าเชือกของเราเนี่ยหลุดออกจากแก้วหรือเปล่า จากนั้นมาถึงขั้นตอนที่สำคัญเลยค่ะ นั่นก็คือตกแต่งแก้วกระดาษของเราฮะเราอยากจินตนาการว่าให้โทรศัพท์แก้วกระดาษของเราเนี่ยเป็นรูปอะไรบ้างอย่างกำลังวาดรูปน่าจะเป็นน้องแมวกับน้องหมาค่ะ แล้วก็ระบายสีเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความแก้มชมพูให้น้องหมาน้องแมวด้วย หรือจะวาดเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่สัตว์ก็ได้นะคะ อย่างกำลังวาดวิวทิวทัศน์ค่ะ มีก้อนเมฆ พระอาทิตย์ ทุ่งหญ้า แล้วก็มีดอกไม้สีชมพูค่ะ เด็กๆ สามารถวาดตามจินตนาการตัวเองก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องวาดเป็นสัตว์ เป็นวิวทิวทัศน์อย่างตอนนี้อาจารย์แบมกำลังวาดรูปหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็นำสติกเกอร์มาแปะเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์รูปสายรุ้ง รูปดอกไม้ แล้วก็เขียนข้อความเพิ่มเติมได้ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดึงเชือกให้ตึง จากนั้นให้ทั้งสองคนนะคะ ถือแก้วกระดาษยืนอยู่คนละฝั่ง ก็จะมีคนที่พูดและคนที่ฟัง จากนั้นก็สลับกันพูดสลับกันฟังนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ โทรศัพท์จากแก้วกระดาษ เมื่อกี้ที่เราดูกันไปทำยากไหมคะ เด็กๆ ลองชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ของเราลองประดิษฐ์ทำกันนะคะ แล้วลองโทรหากันสิคะว่า จะได้ยินเสียงจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับวันนี้ครูเล็กก็ขอลาเด็กๆ ไปก่อน ครั้งหน้าครูเล็กมีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็จะพานำมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูเล็กขอลาเด็กๆ ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ